ประมาณ ยี่สิบ วันหลังจากการเสียบยอดแล้ว เราก็มาแกะถุงกระดาษออกดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นยอดที่เราเสียบจากมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ ติดดีแล้วค่ะ ยอดอ่อน สวยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็พามาชมวิธีการเสียบยอด และเทคนิคสำหรับการเสียบยอดสำหรับคนมือใหม่ อยากจะหัดเสียบยอดมะม่วงค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ไปเด็ดยอดมะม่วงน้ำดอกไม้มันมาค่ะ เราก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์จากต้นมะม่วงแก้วขมิ้นให้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ อุปกรณ์การทำแล้วก็มีทั้งหมด สาม อย่างค่ะ กรรไกร มีดคัตเตอร์ แล้วก็เทปสำหรับการพันยอดค่ะ ต้นมะม่วงแก้วขมิ้นที่เราปลูกเอาไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ เราก็ทำการเปลี่ยนสายพันธุ์เลยค่ะ เริ่มด้วยการตัดยอดค่ะ สำหรับคนมือใหม่ค่ะ ในหนึ่งต้นเขาก็จะมีประมาณ สองถึงสาม ยอดค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยเสียบยอดค่ะ ให้เราเสียบหลายๆยอดในต้นเดียวค่ะ บางครั้งเราอาจจะเสียบติดหรือเสียบไม่ติดค่ะ สำหรับคนมือใหม่ค่ะ ซึ่งสวนเราก็หัดทำการเสียบยอดเป็นครั้งแรกค่ะ ดูๆแล้วก็ไม่น่าจะยากค่ะ ค่ะ แล้วมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็จะแจงหายอดมะม่วงน้ำดอกไม้มันที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ ยอดนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ อ่อนเกินไปค่ะ เราก็จะมาเลือกยอดใหม่ค่ะ ยอดที่เราใช้ก็ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ เป็นยอดที่มีสีเขียวค่ะ เราจะทำการลิดใบออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปาดเขาค่ะ เมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้ว เราก็ได้ทำการปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นไว้เยอะเลยค่ะ เราก็ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะนำยอดมะม่วงน้ำดอกไม้มันนำมาเสียบเพื่อทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เสียบลงไปเลยค่ะ เมื่อเราเหลาเสร็จแล้วค่ะถ้าเขาไม่พอดีกับแท่นที่เราเสียบ เราก็นำมาเหลาใหม่ค่ะถ้าตอกับยอดเขาเชื่อมกันดีแล้ว เราก็สามารถที่จะพันเทปได้เลยค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ ปีนี้ก็มีผลผลิตจากเขมรเข้ามาเยอะค่ะ ทำให้มะม่วงมีราคาถูกค่ะ ขายไม่ค่อยได้ราคาค่ะ เราก็ปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วเราก็มาเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันก็เป็นมะม่วงที่ขายง่ายได้ราคาดีค่ะ เป็นมะม่วงที่ตลาดต้องการสูงค่ะ จากที่เราได้ทำการขายออนไลน์นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันก็เป็นที่ตอบรับจากลูกค้าดีมากๆเลยค่ะ ปีนี้เราก็เปลี่ยนสายพันธุ์เกือบหมดสวนเลยค่ะ จากมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะการเสียบยอดทำไม่ยากค่ะ ใครที่ไม่เคยเสียบก็สามารถหัดเสียบได้ค่ะ การเสียบยอดเขาก็ไม่เลือกช่วงเวลาค่ะ สามารถเสียบได้ทั้งช่วงเช้า ช่วงกลางวันและช่วงเย็นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากการเสียบเสร็จแล้ว เราก็นำกระดาษค่ะมาห่อเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันแสงแดด นี่ค่ะ แล้วก็ผูกเอาไว้ค่ะ ถ้าเขาได้รับแสงแดดที่จัดมากค่ะ ยอดเขาก็จะเหี่ยวไหม้ แล้วก็ทำให้ติดได้ยากค่ะ เราจึงต้องห่อกระดาษไว้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคสำหรับการเสียบยอดที่มือใหม่หัดทำแบบเราค่ะ ใครอยากเสียบยอดเปลี่ยนสายพันธุ์ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันค่ะ